อืม เอางี้ ฉันอะจะวางแผนนายตั้งแต่ตื่นเลย ตื่นมาทำอะไรบ้างต้องตื่นกี่โมง ต้องมาหาฉันบ่อยแค่ไหน ต้องพาฉันไปกินข้าว
มันจะดีเหรออิง ไปบงการชีวิตสแน็คเขาขนาดนี้อ่ะ
นั่นดี
ก็ดีสิ ก็ฉันเป็นคนจัดระเบียบชีวิตให้สแน็ค มันก็ดีแล้วไม่ใช่หรอ
โอ้ยไม่อ่ะ
เฮ้ย สแน็ค นี่เธอกล้าไม่ทำตามฉันเหรอ
ใช่ ฉันจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วเธอรู้ปะ แม่ฉันอ่ะยังไม่สั่งฉันขนาดนี้เลยฉันทนไม่ไหวต่อไปแล้ว เราเลิกกันเถอะ
ฮะ ไม่เอานะสแน็ค ฉันไม่เลิกอ่ะไม่ฉันขอโทษ ไม่เลิกได้ไหมอะสแน็ค ฉันขอโทษ โอ๊ย
ฉันไม่เชื่อ
โอ๊ยสแน็ค ฉันสั่งว่าไม่ให้เลิก ก็ห้ามเลิกสิ
โอ้โห ขนาดบอกเขาว่าขอโทษจะปรับตัวอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
ยังบงการบังคับชีวิตเขาอยู่เลย อืมมาเช้ามากอ่ะ
อืมแน่นอนดีวันนี้พ่อฉันมาส่ง
โอ้ยค่าแท็กซี่เล่นหมดตัวเลยอ่ะ
เออสแน็คทำไมวันนี้ถึงนั่งรถแท็กซี่มา เห็นปกติก็นั่งรถไฟฟ้านี่
ก็อิงเขา
ก็วันนี้มันอากาศร้อนใช่ไหมพิมพ์ ฉันก็เลยชวนสแน็คอะให้มาขึ้นแท็กซี่ เพราะถ้าเราอะไปนั่งบีใช่ไหม กว่าเราจะเดินไปสถานีนึง แล้วกว่าจะเดินทางมาถึงโรงเรียนนะ ก็ต้องนาน และพอเดินมาโรงเรียนอีก มันก็ร้อน แล้วผมหน้ามาเนี่ยฉันก็เปียก หน้าที่ฉันแต่งมามันก็เมือก มันก็ยมไปหมดใช่ไหม ฉันก็เลยชวนสแน็คให้มานั่งแท็กซี่อะ
อย่างเงี้ยเขาไม่ได้เรียกชวนหรอกเขาเรียกบังคับยัดเยียดอ่ะโอ้โหเธอรู้ไหมว่าเงินเดือนเดือนเนี้ยเขาเหลือนิดเดียวเองใช้ไม่รู้จะพอหรือเปล่าเธอยังมาบังคับเขานั่งแท็กซี่อีกอ่ะฟังไม่นั่งก็บ่นอีก
โอ๊ยสแน็คก็เขาบอกแล้วไงว่ามันร้อน เธอจะมาบ่นให้เพื่อนฟังทำไมเนี่ย เขาไม่คุยด้วยแล้ว
เฮ้ยอิงขอโทษไม่งอนนะดีกันนะ
อืม
ขอโทษ
อืม
ขอโทษ
อืม
พิมพ์พิมพ์ ทำไมสแน็คถึงต้องยอมอิงขนาดเนี้ยไม่มีเหตุผลเลย
เหตุผลอ่ะก็เพราะรักไง ไม่เข้าใจหรอ
อ่ะโอเค หิวข้าวกันหรือยัง ไปทานข้าวได้แล้วค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทั้งมวล
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กินอะไรกันดีอ่ะเพื่อน
โอ้ยเงินจะหมดแล้วกินได้แค่มาม่า
ไม่ได้นะสแน็ค มาม่ามันไม่ดี ผงชูรสก็เยอะเดี๋ยวผมก็ร่วงหรอก เขาว่านะ เธอกิน ข้าวผัดอเมริกันไหม มีครบทั้งห้าหมู่เลยนะ แถมยังได้เยอะอีกด้วย และเธอเนี่ยก็จะแข่งบาสตอนบ่ายใช่ไหม เนี่ย เธอจะได้มีแรงไปแข่งไง
โหไม่เอาอ่ะข้าวผัดอเมริกันมันแพงแล้วเราก็ไม่ได้มีตังค์ถึงขนาดต้องซื้อข้าวผัดกินด้วยกินได้แค่มาม่า
ข้าวผัดอเมริกัน
มาม่านะ
ไม่
เอ้ยหยุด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 ถ้างั้นก๋วยเตี๋ยวไหม
เออ
เออ มีทั้งผัก มีทั้งเนื้อสัตว์ มีแป้ง มีครบทุกอย่างเลย
จริงมีโปรตีนเหมือนกัน
เออเนาะเนาะเนาะ
ไม่ ฉันเป็นคนเลือกให้สแน็คแล้ว สแน็คต้องกินข้าวผัดอเมริกันเท่านั้น ส่วนฉันเนี่ยก็จะไปกินสลัดร้านเดียวกับสแน็ค ส่วนพวกเธอสองคนก็ ก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันสองคนสิ ใช่ไหมสแน็ค
อืมโอเคโอเคข้าวผัดอเมริกันก็ได้อะ
โอเคตามนั้น ไป ไปกินกันดีกว่า
ไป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 
ไปสแน็ค
เออ อืม หืมเอาอีกแล้วบงการอีกแล้วดูดิจะกินอะไรยังเลือกไม่ได้เลยอ่ะ
เอ้าก็เธอเป็นคนบอกเองว่าเพราะว่าเขารักกันแบบสแน็ครักอิงก็เลยตามใจอิงก็เลยไม่ได้ตามใจตัวเอง
เออจริง มาไปกินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า
Let's go.
A few moments later.
โอ้ยพิมพ์ทำไมวันนี้ก๋วยเตี๋ยวไม่อร่อยเลยอ่ะ
จริงให้เส้นก็น้อยปรุงก็ไม่ดีวันนี้แปลกๆอ่ะอืม
เออใช่ไหม ไม่ชอบเลยอ่ะลูกชิ้นก็นิดเดียวเอง
ใช่ไหมให้สอง
โอ้ย
นี่เพื่อนๆเห็นสแน็คไหมอะ
ฮะอ๋อเห็นเมื่อกี้เดินผ่านไปบอกว่าจะไปเตะบอลนะ
ฮะเตะบอลเวลานี้เนี่ยนะมันไม่ใช่เวลาไหมอะแดดร้อนๆแบบนี้จะไปเตะบอลทำไมอะ อ้าวสแน็ค
ฮะ
เอ๋ ไปไหนมา
ไปเตะบอลมาไง
นึกไงไปเตะบอลเวลาเนี้ยดูแดดสิสี่สิบองศาไปเตะได้ยังไงแล้วทากันแดดหรือเปล่าได้ทาไหมไม่ได้ทาใช่ไหมแล้วเนี่ยโอ้โหแค่ไปเตะบอลแป๊บเดียวไปหน้าดำขนาดนี้ได้เลยเหรอแล้วก็ดูสิอี มีแต่เหงื่อเต็มไปหมดเลยอะ <coughs> ตัวก็เหม็นด้วย
มันก็กินเหงื่อนิดหน่อยเอง
นั้นต่อไปเนี้ยฉันจะเป็นคนกำหนดเวลาให้เธอเองพักกลางวันเธอห้ามไปเตะบอลเด็ดขาดรวมทั้งกิจกรรมกลางแจ้งที่ทำให้หน้าดำตัวดำแบบนี้ด้วยกินข้าวแค่สามสิบนาที
โอ้ my god
โอ้ my god
หลังจากกินข้าวต้องมาใช้เวลาอยู่กับฉันและถ้าจะเตะบอลต้องเตะหลังเลิกเรียนเท่านั้นและเตะได้ไม่เกินสามสิบนาทีด้วย
ฮะ ต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
โหกำหนดเป็นเวลาเป๊ะเป๊ะเป๊ะยิ่งกว่าแม่อีกมั้งเนี่ย
จริงแล้วใครจะไปทำตามได้อ่ะ
อืม
สแน็คต้องทำตามฉันเท่านั้น
แต่เราว่าคุณย่าก็พูดถูกนะใครจะมานั่งทำตามแบบนี้ได้ทุกเรื่องอะ
ได้สิก็ทำตามฉันฉันอะวางแผนให้เธอทุกอย่างและสิ่งที่ฉันวางไว้อะมันดีสำหรับเธอทุกอย่างเลยสแน็ค
โอ้
อืม เอางี้ฉันอะจะวางแผนนายตั้งแต่ตื่นเลยตื่นมาทำอะไรบ้างต้องตื่นกี่โมงต้องมาหาฉันบ่อยแค่ไหนต้องพาฉันไปกินข้าวแล้วก็ทำนู่นทำนี่ได้กี่นาทีเล่นเกมแค่สิบนาทีก็พออะไรประมาณเนี้ย
มันจะดีเหรออิงไปบงการชีวิตสแน็คเขาขนาดนี้อ่ะ
นั่นดี มันจะดีเหรอ
ก็ดีสิก็ฉันเป็นคนจัดระเบียบชีวิตให้สแน็คมันก็ดีแล้วไม่ใช่หรอใช่ไหมสแน็ค
โอ้ยไม่อ่ะ
เฮ้ยสแน็คนี่เธอกล้าไม่ทำตามฉันเหรอ
ใช่ ฉันจะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว
อุ้ยเกิดเรื่องแล้วปุญญา
นั่นดี
ที่ผ่านมาที่ฉันตามใจเธออะเพราะว่าฉันชอบเธอ แต่ตอนเนี้ยมันเกินตามใจแล้วเธอรู้ปะ แม่ฉันอะยังไม่สั่งฉันขนาดนี้เลยฉันทนไม่ไหวต่อไปแล้ว เราเลิกกันเถอะ
ฮะ ไม่เอานะสแน็คฉันไม่เลิกอ่ะไม่ฉันขอโทษไม่เลิกได้ไหมอะสแน็คฉันขอโทษไม่เลิกได้ไหมอะนะ โอ๊ย
ฉันไม่เชื่อ
โอ๊ยสแน็คฉันสั่งว่าไม่ให้เลิกก็ห้ามเลิกสิสแน็คไม่ได้ยินที่ฉันพูดเหรอสแน็คฉันสั่งว่าไม่ให้เลิกไงไปไหนกลับมาเดี๋ยวนี้สแน็ค
โอ้โหขนาดบอกเขาว่าขอโทษจะปรับตัวอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
ยังบงการบังคับชีวิตเขาอยู่เลย
อืม